ลองนึกภาพว่าคุณเป็นนักสืบงานศิลปะ และงานของคุณคือสำรวจความลึกลับเบื้องหลังภาพวาดที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ฉันกำลังพูดถึงผลงานของ Da Vinci Michelangelo Picasso หยิบแว่นขยายของคุณขึ้นมา เพราะการเดินทางกำลังจะเริ่มต้น อันดับแรกที่คุณต้องไปก็คือโรม หลังจากเพลิดเพลินกับพาสต้าแสนอร่อยแล้ว คุณก็มุ่งหน้าไปยังโบสถ์น้อยซิสทีน ซึ่งเป็นที่ตั้งของเพดานที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก โอ้และคุณก็ได้ยินมาว่ามิเกลันเจโลวาดภาพเฟรสโกด้วยการนอนวาด นี่ไม่ใช่เรื่องจริง จริงๆ แล้วจิตรกรได้สร้างแพลตฟอร์มที่มีระบบซับซ้อนทำให้เขาวาดภาพแบบยืนได้ คุณกำลังตรวจสอบผลงานที่ชื่อว่าการสร้างอาดัมอยู่ ซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังปูนเปียกที่อยู่ตรงกลาง ศิลปินชาวอิตาเลียน มิเกลันเจโล ผู้สร้างผลงานชิ้นเอกนี้ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากการศึกษากายวิภาคของมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะให้เหตุผลว่าส่วนที่ถูกต้องของภาพวาดเป็นภาพที่ถูกต้องตามหลักกายวิภาคของสมองที่ขยายใหญ่ ในการพิสูจน์ให้คุณลองซ้อนภาพอวัยวะและงานศิลปะทับกัน มันดูเข้ากันดี สมองน้อย เส้นประสาทตา และต่อมใต้สมองอยู่ที่นั่นกันหมด แม้แต่สิ่งที่เหมือนผ้าพันคอสีเขียวลอยอยู่ ก็ดูเหมือนจะเข้าคู่กับหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลังด้วย นักวิจัยบางคนคิดว่ามันเป็นแนวทางที่มิเกลันเจโลใช้ในการสื่อถึงความรู้และสติปัญญา แต่คุณอาจจะต้องใช้เวลาคิดสักหน่อยเพื่อทำความเข้าใจภาพนั้นนะ ไปกันต่อ คุณขึ้นรถไฟแล้วก็มาถึงฟลอเรนซ์ มาแวะกินเจลาโต้กันสักแป๊บ แล้วตรงไปที่แกลเลอรี่อะคาเดเมีย ประติมากรรมที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดชิ้นหนึ่งกำลังรอคุณอยู่ภายใน เดวิดของมิเกลันเจโล เดวิดเป็นรูปปั้นหินอ่อนสูง 5 เมตร มันถูกแกะสลักประมาณ 3 ปี ความลึกลับเกี่ยวกับมันคือการทำความเข้าใจการแสดงออกที่แท้จริงของรูปปั้น เมื่อมองจากด้านล่าง คุณจะคิดว่าใบหน้าของเขาราบเรียบและสงบ แต่นักประวัติศาสตร์ศิลป์แย้งว่างานนี้ถูกเข้าใจผิดกันเป็นส่วนใหญ่ เห็นได้ชัดว่าร่างกายของเขาซ่อนเรื่องราวที่ต่างออกไปมาก ลองดูใกล้ๆสิ แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าคิ้วของเขากำลังขมวดอยู่ และเส้นเลือดตรงแขนก็นูนออกมา นั่นมันดูไม่ผ่อนคลายเลยใช่ไหมล่ะ แนวคิดของชื่อดังออกไปจากแกลเลอรี่ต่างๆทั่วโลก ตำรวจทั่วทั้งโลกต่างกำลังตามหาภาพวาดเหล่านั้น ซึ่งขโมยซ่อนเอาไว้ตามที่ต่างๆกันให้วุ่น ตำรวจสามารถตามรอยมาเจอสถานที่แห่งแรกได้ ภาพวาดจะถูกเก็บไว้ในหีบ พร้อมกับภาพวาดของปลอมจาก AI คุณหยิบภาพออกมาได้ภาพเดียว และเมื่อเอามาแล้ว หีบจะระเบิดตัวเองไปพร้อมกับภาพวาดที่อยู่ข้างใน ดังนั้นคุณต้องเลือกให้ดีๆนะ และต้องจำให้ได้ว่าอันไหนคือภาพจริง และนี่คือหีบแรก มันเก็บ The Scream โดย Edward Munch แล้วก็ของปลอมไว้ อันไหนของจริงล่ะ อันนี้แหละของจริง ต่อไปเป็น The Starry Night โดย Vincent Van Gogh คุณจำภาพของจริงได้ไหม อันนี้ไง ตอบถูกกันหรือเปล่า ในหีบถัดไปคุณจะพบภาพโมนาลิซาชื่อดังที่วาดโดยลีโอนาร์โด Da Vinci คุณน่าจะจำภาพนี้กันได้แน่นอน แต่ว่าของปลอมก็ดูสมจริงมากๆเลยนะ เพราะงั้นสังเกตให้ดีๆ ใช่ นี่แหละคือโมนาลิซาตัวจริงเสียงจริง เอากลับไปที่ลูฟได้แล้ว ในหีบใบที่ 4 มีภาพวาดชื่อดังอีกหนึ่งภาพจากฝีมือของแวนโกะ Cafe Terrace at Night คุณหาภาพของจริงได้หรือเปล่า นี่คือภาพของจริง คุณเลือกถูกอันหรือเปล่าเอ่ย และทีนี้ก็ได้เวลาสำหรับภาพสุดท้ายของชุดนี้กันแล้ว มันคือ The Old Fisherman ภาพวาดจากศิลปินชาวฮังการี ควรเลือกภาพไหนดีนะ ต้องอันนี้แหละ ยินดีด้วย แล้วก็ขอบคุณที่มาช่วย ไว้เดี๋ยวถ้าเจอภาพอื่นๆอีกเนี่ย เราจะแจ้งให้คุณทราบ นักสืบคนหนึ่งแวะไปเที่ยวที่สเปน ในตอนกลางคืนมีคนแอบนิ่งขนาดนั้น อิตาลีเนี่ยมีงานศิลปะอีกมากมาย เราไปต่อกันเลยดีกว่า คุณยังอยู่ในฟลอเรนซ์ คุณไปเยี่ยมชมหอศิลป์อุฟฟิซีที่มีชื่อเสียง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จัดแสดงภาพวาดที่มีชื่อเสียงมากมาย แต่คุณกำลังตรวจดูวสันต์ฤดู บอตติเชลลี หรือฤดูใบไม้ผลิอยู่ งานศิลปะชิ้นนี้มีความลึกลับมานานแล้ว ผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถบอกปีที่แน่นอนของการสร้างได้ มันยังคงไม่มีชื่อมานานหลายปี จนกระทั่งจิตรกร จอร์โจ วาซารี ตั้งชื่อมันขึ้นมาในที่สุด โดยปกติเวลาที่นักวิจารณ์และผู้ชมชื่นชมภาพวาดนี้ พวกเขาจะโฟกัสไปที่เหล่าคนที่อยู่เบื้องหน้า แต่ในกรณีนี้สิ่งที่น่าสนใจจริงๆ อยู่ที่บอตติเชลลีวาดพืชกว่า 46 สายพันธุ์ โดยใส่เอกลักษณ์เข้าไปทุกดอก และ ในภาพวาดโดยรวมเนี่ยนะ รูปร่างของพืชเหล่านี้ก็ถูกวาดซ้ำมากกว่า 200 ครั้ง เหลือเชื่อเลย การเยี่ยมชมครั้งล่าสุดน่าประทับใจใช่ไหม พร้อมที่จะไปต่อกันหรือยัง คราวนี้คุณนั่งเครื่องบินมาถึงปารีส เมืองแห่งแสงสี หมวกเบเร่ และโมนาลิซาผู้โด่งดัง คุณเดินผ่านพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และมาที่ผลงานชิ้นเอกของเลโอนาร์โด Da Vinci ลาโจกง มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับงานศิลปะชิ้นนี้ และคุณลงลึกไปที่บางทฤษฎี มีทฤษฎีที่หนักแน่นบางอย่างกล่าวว่าโมนาลิซาอาจเป็นภาพเหมือนของ Da Vinci เอง นักประวัติศาสตร์ได้เปรียบเทียบใบหน้าของ Da Vinci กับใบหน้าของโมนาลิซาอย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วรู้อะไรไหม พวกมันดูคล้ายคลึงกันอย่างเหลือเชื่อ โอ้โหแล้วก็มีทฤษฎีที่ดูทีเล่นทีจริง โจเซฟ บาทาวสกี้ ทันตแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะอ้างว่า ได้พบความลับเบื้องหลังรอยยิ้มของโมนาลิซา เขากล่าวว่าการแสดงออกทางสีหน้าที่เคร่งขรึมของเธอนั้น เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงคนที่สูญเสียฟันหน้าไป อาจจะเป็นไปได้นะ นอกจากนี้ในปี 2010 คณะกรรมการของมรดกทางวัฒนธรรมอิตาลี ก็ได้ค้นพบชุดสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในภาพวาด สิ่งเหล่านี้สามารถมองเห็นได้ผ่านเลนส์ขยายที่มีเทคโนโลยีสูงเท่านั้น แต่พวกเขาแสดงให้เห็นว่าเลโอนาร์โดได้ใส่ LV ไว้ในตาขวาของโมนาลิซา ผู้เชี่ยวชาญเดาว่าเนี่ยเป็นลายเซ็นของ Da Vinci แต่สัญลักษณ์อื่นๆ อย่าง CE ในตาซ้าย และ 72 ที่อยู่ตรงส่วนโค้งของสะพานเบื้องหลัง ยังคงเป็นปริศนาอยู่ โอ้คุณได้รู้อะไรมากมายเลยจากภาพนี้ ใช่แล้ว หลังจากเที่ยวชมเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมทดสอบด้วยนะว่า ดวงตาของเธอมองตามคุณไปรอบๆ หรือเปล่า ตอนนี้คุณกำลังมุ่งหน้าไปยังอัมสเตอร์ดัมเพื่อชมริกมิวเซียม คุณมาดูภาพวาดของแรมบรันต์ที่ซ่อนเรื่องราวลึกลับเอาไว้ การเฝ้ายามกลางคืนเป็นหนึ่งในภาพวาดที่มีชื่อเสียงที่สุดของแรมบรันต์แต่ผู้เชี่ยวชาญโต้แย้งว่าชื่อภาพวาดและเนื้อหาในภาพไม่ตรงกัน มาลองดูกันให้ละเอียดมากขึ้น ภาพวาดแสดงให้เห็นคนกลุ่มใหญ่ พร้อมที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจ เทคนิคของแรมบรันต์เรียกว่าค่าต่างแสง ซึ่งเน้นความแตกต่างระหว่างแสงและเงา จนถึงปี 1947 นักวิจารณ์ศิลปะเชื่อว่าจิตรกรวาดภาพฉากกลางคืน แต่เมื่อภาพวาดถูกปัดชั้นฝุ่นหนาออก จึงเห็นได้ชัด
เคยสงสัยไหมว่าคุณเป็นอัจฉริยะทางดนตรีหรือไม่ ด้วยการทดสอบนี้ คุณจะสามารถรู้ได้ว่าคุณคือโมซาร์ทคนใหม่ หรือคุณสิ้นหวังในดนตรีจนต้องไปเรียนกันแน่ หยิบหูฟังของคุณมาและขอให้โชคดีสำหรับการเริ่มต้น เราจะวัดความรู้ในเรื่องระดับเสียงของคุณก่อน หากคุณเป็นคนประเภทที่ร้องเพลงไม่ไพเราะ คุณจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากสิ่งนี้ แต่ถ้าคุณมี perfect pitch ก็นะ ไปร่วมแสดงละครเพลงได้เลย คุณจะได้ยินเสียงโน้ต2ตัวที่เล่นต่อกัน คุณบอกได้ไหมว่าโน้ตตัวที่ 2 ต่ำกว่าหรือเหมือนตัวแรก ถ้าตอบว่าต่ำกว่าคุณตอบถูก เก็บคะแนนอีกนิดหน่อย แล้วคุณก็จะสามารถเข้าร่วมทีม Taylor Swift ในทัวร์ต่อไปได้ โน้ตตัวต่อๆไปอาจเพิ่มเสียงสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่คุณบอกได้ไหมว่าโน้ตตัวที่ 2 สูงหรือต่ำกว่าตัวแรก คุณตอบว่าสูงกว่าหรือเปล่า ถ้างั้นเข้าใจถูกแล้ว เอาล่ะ ต่อไปจะยากขึ้นอีกเล็กน้อย คุณจะได้ยินเสียงโน้ต2ตัวโดยห่างกัน 5 วินาที คุณบอกได้ไหมว่ามันเหมือนหรือต่างกัน ใช่ พวกมันเหมือนกัน บอกได้เลยว่ากำลังไปได้สวย สำหรับรอบต่อไปคุณจะได้ยินเสียงคอร์ดและโน้ต หากคุณไม่ทราบความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้ โปรดจำไว้ว่าคอร์ดหนึ่งๆประกอบด้วยโน้ตหลายตัว เราต้องการให้คุณบอกเราว่าคุณคิดว่าคอร์ดและโน้ตที่ได้ยินเข้ากันได้ดีหรือไม่กลมกลืนกัน พร้อมไหม เอาเลยดีเจ ฉันว่าพวกมันเข้ากันได้ดีนะ จริงไหม ยินดีด้วยนะ คุณผ่านส่วนแรกของการทดสอบนี้โดยไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน แน่นอนว่ามันพอจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณได้ใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะไปยังส่วนที่ 2 เรามีรอบโบนัสสุดเซอร์ไพรส์สำหรับคุณ มาตอบคำถามเกี่ยวกับเสียงกันเถอะ สัตว์ชนิดใดเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีความสามารถในการได้ยินสูงที่สุด ถ้าคุณตอบว่าผีเสื้อกลางคืน คุณตอบถูก เจ้าตัวน้อยเหล่านี้สามารถได้ยินถึง 300 กิโลเฮิรตซ์ และคุณเข้าสู่รอบที่ 2 แล้ว ครั้งนี้เรากำลังทดสอบทักษะโปรดิวเซอร์ของคุณ เช่นเดียวกับโปรดิวเซอร์เพลงเก่งๆ คุณต้องเชี่ยวชาญการประสานเสียง ตอนนี้คุณจะได้ยินสเกลและโน้ต เราต้องการให้คุณประเมินว่าสเกลนี้และโน้ตนี้เข้ากันได้ดีหรือไม่ หรือไม่เข้ากันเลย เอาละนะ พวกมันเข้ากันได้ดีนี่นา ต่อไปเรามาพูดถึงเมโลดี้กัน คุณอาจถามว่าเมโลดี้คืออะไร ในทางเทคนิคแล้วมันเป็นการผสมผสานระหว่างระดับเสียงและจังหวะ ที่นิยมพูดกันก็คือ มันเป็นเพลงที่ติดหูซึ่งอยู่ในหัวของคุณทั้งวัน ในส่วนนี้คุณจะได้ยินเสียงคอร์ดตามด้วยเมโลดี้ บอกได้ไหมว่าทั้งคู่เข้ากันได้ดี หรือว่าพวกมันฟังดูแย่มาก โอ้พระเจ้า ฉันไม่เคยได้ยินอะไรแย่กว่านี้อีกแล้วในชีวิต ล้อเล่น เคยได้ยินสิ แต่คำตอบคือไม่ มันไม่เข้ากัน โอเค ข้อนี้เหมือนเดิม เมโลดี้นี้เข้ากับคอร์ดไหม หรือพวกมันไม่เข้ากันเลย โอ้ดีขึ้นเยอะเลยล่ะ พวกมันเข้ากันได้ดีเลยว่าไหม เก่งมาก คุณเพิ่งเสร็จสิ้นส่วนที่ 2 ของการทดสอบที่ซับซ้อนนี้ ฉันหวังว่าคุณจะตอบถูกเป็นส่วนใหญ่นะ คุณจะว่าไงล่ะ จากผลลัพธ์ของคุณจนถึงตอนนี้ คุณจะเป็นแฮร์รี่สไตล์คนต่อไปได้หรือเปล่า หรือโอลิเวียโรดริกาดี หวังว่าจะเป็นได้นะ สำหรับรอบโบนัสนี้เราจะพูดถึงคีย์หลักที่สำคัญในเสียงดนตรี โดยในดนตรีตะวันตกมี 2 ประเภทหลักได้แก่ major และ minor major scale และคอร์ดให้เสียงที่เปิดกว้างและมีชีวิตชีวา และใช้เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ที่มีความสุข ในขณะที่ minor scale และคอร์ดฟังดูอึมครึมและมืดมน ศิลปินใช้โทนนี้เมื่อพวกเขาต้องการให้คุณรู้สึกเศร้ามากขึ้น ดังนั้นในรอบนี้คุณจะได้ยินคอร์ดตามด้วยเมโลดี้สั้นๆ เหมือนที่เราทำมาก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้ฉันต้องการให้คุณบอกฉันว่าตัวอย่างนี้เป็น major หรือ minor ลุยกันเลย เดี๋ยวก่อน นั่นคือตัวอย่างจากเพลงของอเดลหรือเปล่า มันเป็นเสียง minor ซึ่งสื่อถึงความรู้สึกที่เศร้าและเข้าถึงเพลงมากขึ้น ไปต่อกันเลยดีไหม ลองฟังตัวอย่างนี้และบอกเราว่าคุณคิดว่ามันเป็น major หรือ minor กันแน่ ฟังดูมีความสุขจัง ดังนั้นมันเป็น major เนื่องจากเรากำลังทดสอบอัจฉริยะทางดนตรี รอบต่อไปจะยากขึ้นมาก คุณรู้ไหมว่าเมโลดี้ดนตรีมีบางสิ่งที่นักดนตรีเรียกว่า dissonant และ consonant คุณสามารถคิดว่ามันเป็นคำถามและคำตอบก็ได้ นี่คือตัวอย่างของคำถาม ในขณะที่นี่จะฟังดูเป็นคำตอบมากกว่า ในขณะที่ part หนึ่งของเมโลดี้สูงขึ้น อีก part ดูเหมือนจะต่ำลงใช่ไหม เอาละอัจฉริยะทั้งหลาย ฟังเมโลดี้ให้ดีแล้วบอกเราว่ามันฟังดูเหมือนคำถามหรือคำตอบมากกว่ากัน ใช่ มันไม่ง่ายเลย ถ้าคุณบอกว่ามันฟังดูเป็นคำตอบ คุณทำได้ดีแล้วล่ะ เบโธเฟน มาลองอันนี้อีกสักครั้ง คุณบอกได้ไหมว่าเมโลดี้นี้ฟังดูเหมือนได้รับการแก้ไขแล้วประหนึ่งเป็นคำตอบ หรือยังไม่ได้รับการแก้ไขประหนึ่งเป็นคำถาม